Pinkplayroom มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องซีรีส์หนังสือ ต่อแถวอะไรกันนะสามเล่มนี้เลยค่ะ โดยพิงนะคะ list ออกมาได้ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะว่าอ่านซีรีส์สามเล่มนี้แล้วได้อะไรบ้าง แล้วก็ในท้ายคลิปนี้นะคะ จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เกี่ยวกับหนังสือแล้วก็ผู้แต่งคุณโทโมโกะด้วยค่ะ แล้วก็แถมนะคะด้วยหนังสือต่อแถวอะไรกันนะ เวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นที่ยังไม่ได้แปลไทยนะคะ รอติดตามท้ายคลิปได้เลยค่ะ ไปกันเลย อันแรกนะคะที่เด็กๆได้จากหนังสือต่อแถวอะไรกันนะเนี่ย ก็คือได้เรื่อง EF ค่ะโดย EF ส่วนที่ได้เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Working memory หรือว่าความจำใช้งานนะคะ เพราะว่าหนังสือแต่ละชนิดเนี่ยเขาแนะนำสัตว์บก สัตว์น้ำนะคะ หรือว่ายานพาหนะถึง ห้าสิบ ชนิดเลย โดย Working memory เนี่ยจะเป็นการทำงานของสมองส่วนหน้านะคะ ที่เขาจะจัดเก็บข้อมูลเข้าไปในสมองอย่างเป็นระบบค่ะ เมื่อถึงเวลาใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้โดยทันทีเป็นความจำนะคะที่เรียกออกมาใช้ได้อย่างถูกที่ถูกเวลาค่ะ ข้อสองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียงลำดับนะคะ จากเล็กไปใหญ่ค่ะ โดยทุกเล่มนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเรียงสัตว์จากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ค่ะ อย่างเช่นเล่มนี้นะคะ เขาก็จะเรียงจากกบตัวเล็กๆเนี่ยไปถึงเจ้าช้างตัวใหญ่ที่สุดค่ะ ยานพาหนะนะคะ ก็จะเรียงจากรถสามล้อค่ะ ไปจนถึงรถเครนที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะเด็กๆนะคะ ก็จะได้รู้จักศัพท์เกี่ยวกับขนาดเล็กใหญ่ปานกลางเท่ากันใหญ่กว่าเล็กกว่านะคะ แบบนี้ซึ่งเป็นพื้นฐานของคณิตศาสตร์ด้วยค่ะอ๋อแล้วก็แถมท้ายอีกอันนึงนะคะ คือเขาเนี่ยจะมีการสอนนับเลขด้วยนะ แต่ว่ามันจะเป็นการนับถอยหลังนะคะ ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สาม สอง หนึ่ง เลยค่ะอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกสังเกต โดยผู้เขียนนะคะ เขาจะพยายามวาดบอกใบ้นะคะ ว่าหน้าถัดไปเนี่ยจะเป็นสัตว์ตัวไหนหรือว่าจะเป็นรถอะไรนะคะ แบบหน้านี้นะคะ เขาก็จะวาดว่าเฮ้ยตรงนี้แบบทำไมเจ้าแกะเขาถึงแบบกลัวจังเลย ฉันกลัวนี่นา เพราะว่ามีหางของใครอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็สอดแทรกนะคะว่าเอ้ยสัตว์กินพืชแบบนี้เขาก็จะกลัวนะคะ สัตว์กินเนื้อนะคะ ซึ่งตัวต่อมานะคะ
ก็คือเจ้าหมาป่าที่พูดว่าน่าอร่อยจังเลยแฮะ
ข้อสี่นะคะก็จะได้เชื่อมโยงประสบการณ์ของเด็กๆเข้ากับหนังสือค่ะ อย่างเช่นหนังสือเรื่องต่อแถวอะไรกันนะเนี่ยเขาก็จะมีแบบช้างหรือยีราฟ โดยเด็กๆนะคะอาจจะคิดเชื่อมโยงไปนะคะว่าเราเคยเห็นช้างหรือว่ายีราฟที่ไหนนะ เคยเห็นที่สวนสัตว์หรือว่าเคยเห็นในหนังสือเล่มอื่น หรือว่าเห็นในทีวีหรือเปล่านะคะ เขาก็จะมาเชื่อมโยงกันหรือว่าเล่มนะคะใต้ทะเลต่อแถวอะไรกันนะ เห็นตัวปลาโลมา เด็กๆก็อาจจะเคยไปดูโชว์ปลาโลมา หรือว่าเคยเห็นปลาโลมาในทีวีนะคะ เราก็คุยกับเด็กๆได้ค่ะว่าโลมาเป็นปลาหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ หรือว่าอย่างพิงเนี่ยพิงเคยไปเจอตัวปลาแสงอาทิตย์นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปเจอตัวจริงเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะ ใหญ่แบบสามเมตรแบบนี้ มันใหญ่กว่ามาม่าอีก เราก็สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้กับลูกๆของเราได้ค่ะ รถติดอะไรกันนะนะคะ เชื่อว่าเด็กทุกคนนะคะ น่าจะเคยออกจากบ้านแล้วก็เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะ อยู่บนท้องถนนเราก็สามารถที่จะสอนเรื่องของกฎจราจรได้ อย่างหน้านี้นะคะ มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยเขาพยายามจะแซงคิว เราก็คุยกับเด็กๆได้ค่ะว่าการแซงคิวบนท้องถนนเนี่ยนอกจากจะผิดกฎจราจรเสียมารยาทบนท้องถนนแล้ว อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อตนเองหรือว่ากับผู้อื่นได้ด้วย ที่เชื่อมโยงประสบการณ์ของเรานะคะ เข้ากับหนังสือตรงนี้เนี่ย Working memory เนี่ยก็จะถูกบริหารแล้วก็พัฒนาด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงประสบการณ์นะคะ เข้ากับสิ่งที่มีความหมายในชีวิตนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะก็คือทำให้รู้จักวัฒนธรรมการรอคอยค่ะ สังเกตได้ว่านะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขามีวัฒนธรรมในการต่อแถวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อแถวเข้าร้านอาหาร โดยพิงค์เนี่ยมีประสบการณ์ตรงก็คือตอนที่พิงค์ไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ Universal Japan หรือว่า ยู เอส เจ เนี่ยคนต่อคิวแบบเยอะมากแบบไปต่อเครื่องเล่นที่ตอนนั้นที่ดังมากๆก็คือ Spider-Man นะคะ ต่อประมาณชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะได้เล่น สามสิบ วินาทีนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ยอมต่อคิวกันค่ะ หรือว่าภาพที่เราเห็นอยู่ในข่าวนะคะ เมื่อตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยประสบภัยน้ำท่วม เขาก็จะต่อคิวรับของบริจาคค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถคุยกับเด็กๆได้นะคะว่าการต่อคิวเนี่ยมีข้อดีเนาะเพื่อให้การแจกจ่ายเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทั่วถึงด้วยค่ะ แต่เราอาจจะชวนเด็กๆคุยในอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้นะคะว่าการต่อคิวเนี่ยมีแต่ข้อดีหรือเปล่าหรือว่ามีข้อเสียไหมนะคะ ข้อที่หกนะคะ ก็จะเป็นทริคการต่อคิวยังไงไม่ให้เบื่อค่ะ โดยเล่มนี้นะคะ ต่อแถวอะไรกันนะนี่เขาจะมีทริคแบบการเล่นต่อคำในระหว่างรอค่ะ เริ่มจากเจ้านกตัวนี้นะคะ พูดว่าลามะ วัวก็พูดว่ามะละกอ กวางก็พูดว่ากอริลลา ส่วนเจ้ากอริลลาพูดว่าลาก่อนค่ะ เราก็สามารถเอามาเล่นกับเด็กๆได้นะคะ อย่างเช่นตอนที่เรารออาหารหรือว่าเรานั่งอยู่โดยเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งเราก็เอาการเล่นต่อคำเนี่ยมาเล่นได้เลยค่ะหรือว่าอย่างเล่มรถติดอะไรกันนะ ตอนที่รอนานๆมากๆค่ะ ก็จะมีเด็กชายคนหนึ่งนะคะ เขาไปยืมหนังสือในห้องสมุดเคลื่อนที่เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆเลยนะคะ โดยการอ่านนั่นเอง ข้อที่เจ็ดนะคะ หรือว่าข้อสุดท้ายก็คือทำให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของการรอคอยค่ะโดยหนังสือทั้งสามเล่มเนี่ยก็จะมีการรอคอยแบบตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจนะคะ อย่างเล่มแรกเนี่ยต่อแถวอะไรกันนะ คนเนี่ยตั้งใจรอคอยนะคะ เพื่อที่จะได้เล่นวานจัมโบ้โคสเตอร์นะคะ นี่ก็เล่นแบบสนุกสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนเล่มใต้ทะเลต่อแถวอะไรกันนะนะคะ ก็จะเป็นรอคอยเพื่อช่วยเหลือคุณแมงกะพรุนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะแอบสอนเรื่องของความสามัคคีไปด้วย ก็จะเห็นว่าปลาทุกตัวนะคะ เขาดึงพร้อมกันนะคะ แล้วก็เขาก็ตั้งใจมาช่วยคุณแมงกะพรุนจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องรถติดอะไรกันนะเนี่ย เขารอคอยแบบไม่ตั้งใจเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุค่ะ มีไข่ของไดโนเสาร์นะคะ โผล่ขึ้นมาทุกคนก็เลยจะต้องมาช่วยเจ้าลูกไดโนเสาร์ตัวนี้ค่ะ เลยรถติดกันไปหมดนะคะโอเคค่ะ เรามาสรุป เจ็ด ข้อนะคะ ที่เราได้จากหนังสือ สาม เล่มนี้กันนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือได้พัฒนา ef ด้าน Working memory ค่ะ ข้อสอง ได้เรียนรู้ลำดับนะคะ จากเล็กไปใหญ่ค่ะ ข้อสามนะคะ ฝึกการสังเกต เพราะว่าแต่ละหน้าเนี่ยจะมีหางสัตว์หรือว่าหางปลาหรือชิ้นส่วนของรถนะคะ โผล่มาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ได้เชื่อมโยงประสบการณ์ของเด็กๆ หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ากับนิทานค่ะ ข้อที่ห้าทำให้รู้จักวัฒนธรรมการรอคอย ข้อที่หกได้รู้ว่ารอคอยยังไงไม่ให้เบื่อค่ะ และข้อที่เจ็ดนะคะ ได้รู้จักคุณค่าของการรอคอยค่ะแถมเกร็ดเล็กๆนะคะของหนังสือค่ะ โดยหนังสือเรื่องต่อแถวอะไรกันนะเนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันเก้า ตอนนี้ก็มีอายุ สิบสี่ ปีนะคะ หนังสือเรื่องรถติดอะไรกันนะตีพิมพ์ตอน สองพันสิบสี่ ตอนนี้มีอายุ เจ็ด ปีค่ะ แล้วก็เล่มล่าสุดก็คือใต้ทะเลต่อแถวอะไรกันนะนะคะ ตีพิมพ์ปีที่แล้วค่ะ จริงๆแล้วนะคะในปีนี้เนี่ยมีหนังสือเรื่องคุณแมลงต่อแถวอะไรกันนะ ซึ่งเป็นเรื่องของแมลง ห้าสิบ ชนิดที่ต่อแถวมานะคะ แต่ว่าพิงเนี่ยไม่ได้ซื้อมาแล้วค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีหนังสือเกี่ยวกับแมลง มี flashcard เกี่ยวกับแมลงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยซื้อมาอ่านแล้วอยากจะให้มาแชร์กันนะคะ ว่าสนุกหรือเปล่า แล้วก็มีแมลงอะไรประหลาดประหลาดหรือเปล่าด้วยนะคะ อยากให้มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณโทโมโกะนะคะ มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าจะได้แปลไทยนะคะ เรื่องคอนยานาวะนาโนเคียวเดสึนะคะ หรือว่านะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คงจะแปลได้ว่าคืนนี้ต่อแถวอะไรกันนะ ซึ่งเป็นเรื่องของผีญี่ปุ่น ห้าสิบ ตัว ซึ่งพิงคิดว่าแบบเฮ้ยแบบพอดูหน้าปกดูในเล่มแล้วเนี่ย เฮ้ยอยากอ่านเหมือนกันนะ เราจะได้รู้จักผีญี่ปุ่นถึง ห้าสิบ ตัวเลยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านนิทานกับเด็กๆเล่มไหนเนี่ยแล้วมีทริคสนุกๆหรือมีเรื่องอะไรขำๆนะคะ อยากให้มาคอมเมนต์แชร์กันด้านล่างหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ Pinkplayroom ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ